โอ้ยแม่งโคตรปวดหลังปวดชิบหายเลย แต่ตอนนี้หายดีแล้วจ้า เพราะว่าเราออกมาวิ่งนั่นเองนะ บอกเลยว่าการวิ่งเนี่ยเป็นวิธีการแก้ปวดหลังออฟฟิศซินโดรมได้ดีมากที่สุดวิธีหนึ่งเลยนะ คือผมด้วยการที่นั่งทำงานตัดต่อวิดีโอทั้งวันทั้งคืนเนี่ย แน่นอนว่าเราก็จะเป็นอาการออฟฟิศซินโดรมนะ ปวดหลังจัดนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ลองมาหลายวิธีแล้วนะ ทั้งลองฝังเข็มทั้งนวดแก้อาการปวดเมื่อย ทั้งจัดกระดูก ทั้งครอบแก้วครับทำกันไปหลายครั้งเหมือนกันครับ ถามว่าอาการปวดหลังหลังจากที่ทำสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยมันดีขึ้นไหม มันก็ดีขึ้นมาจากเดิมในระดับหนึ่งครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอาการปวดหลังที่ทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันลำบากอยู่ดีครับ แค่การขับรถเนี่ยเรายังปวดหลังระหว่างขับรถเลยนะ รวมไปถึงการนอนเนี่ยโอ้โหนอนทีเนี่ยบางทีพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าจะหลับนะ เพราะว่ามันปวดหลังแล้วมันนอนไม่ได้ เราก็ต้องแบบนอนไปเรื่อยๆเนี่ยผมจนภาพมันตัดไปเองอะไรแบบนั้นเลยครับ จนกระทั่งเราเนี่ยได้มาวิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ เนื่องด้วยอ่ะเราก็ไปลงแข่งไอดอลลีกกับพี่เนทนะทำให้เราเนี่ยต้องมาวิ่งเพิ่มความฟิตออกกำลังกายอะไรก็ว่ากันไปครับ ซึ่งนี่แหละครับผมพอผมได้กลับมาออกกำลังกายอย่างจริง ๆ จังๆ อีกครั้งหนึ่งการวิ่งบ่อยๆได้ละครับทำให้อาการปวดหลังของผมเนี่ยหายดีแล้วก็ดีขึ้นจากเดิมอย่างมากเลยล่ะครับ ยอมรับครับว่าอ่ะด้วยอายุของเราที่มันมากขึ้นแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ perfect แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ผมรู้สึกว่าหลังของผมเนี่ยมันก็จะอยู่ในสภาพที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นครับเออนานๆทีนะผมอาจจะรู้สึกปวดหลังขึ้นมาบ้างนะ และตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีอาการปวดเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้เป็นอาการปวดที่ทุกข์ทรมานสักเท่าไหร่ครับผมเพราะฉะนั้นครับใครที่มีอาการปวดหลังอย่างผมเนี่ยแนะนำเลยครับว่าต้องออกกำลังกายนะเออออกมาวิ่งเบาๆวิ่งเหยาะๆนะครับหรือไปหากีฬาออกกำลังกายบ้างนะผมจะช่วยได้เยอะเลยล่ะครับ